เนี่ยก็จะเอาคนที่จำเป็นในทีมอะค่ะมารวมกัน แล้วก็จะมี leader คนหนึ่งที่คอยบอกว่าคนในเนี้ยใครทำอะไรบ้าง แล้วในทีมนั้นมันจะมีองค์ประกอบครบนะคะ เช่นมีดีไซเนอร์ มี marketing มีการเงิน มี engineer แล้วตรงเนี้ยจะมีหัวหน้าที่จัดสรรให้เขา แล้วในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะเลือกกันเองว่าใครจะเป็นเลขา ใครจะเป็นคนประสานงาน ทำให้โปรเจกต์ทุกโปรเจกต์เนี่ยมันมีองค์ประกอบของงานที่เดินได้ พอเขาทำแบบนี้เนี่ย ในที่เป็นสีจางๆนะคะ มันประกอบด้วยวงกลมหลายๆอันเลยเล็กๆๆๆมันก็จะเกิดขึ้นตามโปรเจกต์ที่เกิด คือคนเนี่ยก็จะมีโอกาสไม่ได้ทำงานในแผนก แล้วก็ขึ้นเป็นชั้นๆๆไป แต่คนเนี่ยมีโอกาสในเวลาเดียวกันมีโอกาสทำหลายๆโปรเจกต์ที่เขาสนใจ มีโอกาสเจอเพื่อนที่อยู่ต่างทีมต่างคน นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ในโจทย์ใหม่ๆตลอดเวลา เขาก็พบว่าการจัดโครงสร้างแบบนี้เนี่ย เขาได้หมดเลยค่ะ ทั้งสิ่งที่บอกไปเมื่อกี้คือเขาไม่ได้เสียการควบคุมนะคะ เพราะทุกทีมยังมีหัวหน้า หัวหน้ายังขึ้นตรงไปกับ CEO ยังขึ้นไป กับบอร์ด แต่ทุกกลุ่มเนี่ยเขาสามารถทำงานโดยที่ เขามีความรู้สึกว่า ได้ใช้ศักยภาพ ได้เห็นผลงานที่เป็นโปรเจกต์ บางทีเราทำเป็นแผนกแผนกแผนกเนี่ยเราไม่รู้ว่างานเรามันไปเกิดผลอะไรตรงไหนใช่ไหมคะ มันทำแบบไม่เข้าใจว่ามีความสำคัญอย่างไร แต่พอแบบนี้เนี่ย เขาไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในแผนก แต่เขามาอยู่เป็นบทบาทหนึ่งที่สำคัญในโปรเจกต์นั้น นะคะ อีกหน่วยงานหนึ่งท่านอาจจะรู้จักดีมากเลย Airbnb ที่บอกว่าเป็น